เร่งด่วนในขณะนี้นะคะที่อยากจะฝากไปทางรัฐบาลก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยการที่เราได้ลงชุมชนทั่วกรุงเทพเนี่ยเราได้พบผู้ติดเชื้อนะคะที่มีจำนวนมากขึ้นนะคะอย่างวันก่อนที่ไปสุเหร่าบ้านดอนเนี่ยจากเดิมเนี่ยมีไม่กี่ราย อีก2อาทิตย์เรากลับไปเนี่ยมีเพิ่มเป็น100รายนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยอยากที่จะให้ แก้ไขเร่งแก้ไขทั้งเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเตียงนะคะซึ่งต้องบริหารจัดการให้ดีใหม่ อันที่2ก็คือเรื่องของการตรวจเชิงรุกที่ พบผู้ป่วยแล้วเนี่ยถึงมีอาการไม่มีอาการอย่าให้แยกออกจากชุมชนไม่เช่นนั้นเนี่ยพอแยกจากชุมชนไม่ได้เนี่ยก็จะติดกันทั้งชุมชน จำนวนผู้ป่วยก็จะไม่ลดนะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็จะมากขึ้นนะคะ อันที่3ก็คือวัคซีนเนี่ยอยากจะให้นายกเนี่ยใช้อำนาจนะคะ พิเศษที่นายกมีอยู่ในขณะนี้เนี่ยออกคำสั่งเลยนะคะที่จะยกเว้นการนำเข้าเนี่ยนะคะยกเว้นกฎเกณฑ์ต่างๆให้สามารถนำเข้าวัคซีนที่ WHO เนี่ย รับรองแล้วเนี่ยเข้ามาได้เพิ่มมากขึ้นเปิดโอกาสให้ทั้งเอกชนเปิดโอกาสให้ทั้งท้องถิ่นเนี่ยนำเข้าได้โดยตรงนะคะโดยยกเว้นกฎเกณฑ์ต่างๆที่อย.อาจจะเข้ามาแล้วมาตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นไม่เป็นไรแต่ใบขออนุญาตต่างๆที่มันต้องใช้เวลาหลายเดือนนะคะ3เดือน4เดือนเนี่ยวันนี้ไม่ทันละอยากจะให้นายกในฐานะที่เป็นประธานศูนย์สบคแล้วก็มีอำนาจพิเศษอยู่ในมือเนี่ยใช้อำนาจนี้เพื่อที่จะให้มีวัคซีนหลากหลายชนิดเข้ามาให้เร็วที่สุดให้เพียงพอแล้วก็มีหลากหลายชนิดที่จะมาป้องกันเชื้อกลายพันธุ์นะคะซึ่งขณะนี้ในกรุงเทพเนี่ย สายพันธุ์อินเดียเนี่ยกำลังเริ่มระบาดขึ้นมามากนะคะ ไปหลายชุมชนก็เจอพบสายพันธุ์อินเดียแล้วนะคะก็อยากจะให้ รัฐ ทางรัฐบาลเนี่ยเร่งทั้ง3ประการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องอะไรแม่บ้าน
อ้าวจำได้ไหมคุณหญิงสุดารัตน์ไง
คุณหญิงสุดารัตน์
เพราะว่ายังดีนี่หัวเราะขนาดนี้นี่
ได้แล้ว
แข็งแรง
ต้องขยับเรื่อยนะ
ค่ะ ก็มันก็ไม่เป็นไรก็อยู่เฉยๆแล้วมันก็ไม่ตายนะ
โอ้ยไม่ตายยังอยู่อีกนาน แข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่อีกนาน
เนี่ย ก็ไปไหนก็ต้องให้เขาอุ้มอาบน้ำก็ต้องให้เขาอุ้มน้ำโดนเสร็จก็อุ้มนะ
ไม่เป็นไรตัวเล็กๆอ๋อตอนนี้ใช้บัตร30
สาบาท30นะคะ
บาทที่หน่อยทำ
ก็ไปรักษาบาท30หลานเขาก็ไปทำให้ที่โรงเรียนอะไรนะคะก็ไปรักษานะคะก็ไม่ได้ไปค่ะ เอายามากินที่ศูนย์นะมียาให้ยามาทานยามาทาน ทุกอย่างนะทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดหนึ่งค่ะ แล้วก็อยู่เฉยๆก็